ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอนำเสนอ พระรอด นะครับเนื้อชิน สนิมแดงนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพระรอดที่ พุทธศิลป์การสร้าง การจัดสร้างได้สวยงามนะครับเป็นพระ เรียกว่า สร้างในสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับประมาณการสร้างเนี่ยนะครับ ปี 2335 นะครับ เขาเรียกว่าสร้างโดยเกจิ เมืองพิจิตรในสมัย ต้นรัตนโกสินทร์ แล้วนำมาบรรจุไว้ในพระเจดีย์ หน้าอุโบสถ วัดหนองมน จังหวัดลพบุรีครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดกลุ่มพ.ศ. 2490 ครับ ครับ พระรอดหนองมนสนิมแดง นะครับ ด้านหลังเนี่ย ก็จะมี สนิมแดงขึ้นปกคลุมและมี ไขขาว นะครับ เห็น บางจุดนะครับ ปกคลุม ตรงองค์พระด้านหลัง ครับพุทธคุณของ พระรอด สนิมแดงองค์นี้นะครับหรือว่าเขาเรียกว่า พุทธคุณโดดเด่นทางด้าน แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เรื่องของการ ความเจริญรุ่งเรือง ในด้านการค้าการขายด้านธุรกิจ นะครับเรียกว่าพระรอดนี่ครบเครื่องเลยทีเดียวครับ ครับ มาดูด้านข้างองค์พระกันครับ สนิมแดงเนี่ยจะ ขึ้นดู แล้ว สวยคลาสสิกแบบนึงนะครับ ครับต่อมาก็มาดู ด้านข้างขององค์พระอีกด้านนึงนะครับ องค์พระแล้วก็ เรียกว่าสภาพโดยทั่วไปเนี่ย เรียกว่า อายุ แล้วก็ความเก่าได้ สภาพที่ ถือว่า พระเนื้อสวยถึงยุคครับเนื้อถึงยุคสภาพสนิม บอกถึงอายุความแท้ดูง่ายนะครับ ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ